ต่อมานะคะ <coughs> ประจุไฟฟ้าที่-3คูณ10กำลังลบ4และบวก2นี่อันนี้วางอยู่ที่จุด ABC ก็คือนี่ดังรูปเลยเนาะจงหาว่าแรงกระทำที่ประจุนี้ประจุ B เนี่ยมีค่ากี่นิวตันเนาะเดี๋ยวเรามาทำกันเลย ก็คืออย่างแรกเราจะหาจากจุดนี้ เราจะต้องหาจากAB แล้วก็ CB นั่นเองอ่ะเดี๋ยวเราหาจาก FAB เลย FAB เท่ากับ K Q A Q B ส่วนด้วย R กำลังสองก็คือพื้นที่ตรงนี้เนาะจากนั้นเราจะแทนค่านะคะ ก็คือค่า k ก็คือ9คูณ10กำลังลบ9แน่นอน คูณด้วย QA ก็คือ3คูณ10กำลังลบ4คูณด้วย2คูณ10กำลังลบ3เนาะตามค่าเลยก็คือ QA แล้วก็ QB เนาะส่วนด้วย R กำลังสอง R กำลังสองก็คือ3นั่นเองจากนั้นเราก็จะR กำลังสองก็คือต้องเอา3คูณ3เนาะอันไหนตัดได้เราตัดเนาะ3 1 3 3 2 6 3 3 9 3กับ3นี่ตัดได้อีกเนาะดังนั้นค่าเราจะมีค่าเท่ากับ6คูณ10กำลังลบ2หรือนั่นก็คือ600นั่นเองอันนี้เราได้ค่า FAB แล้วเดี๋ยวเราไปหาค่า FAC เอ้ย FCB กันต่อ FCB จากสูตร K Q C Q B เอ้ยถูกแล้วส่วนด้วย R กำลังสองเนาะค่า Q เอ้ยค่า K แน่นอน19คูณ10กำลังลบ9 9คูณ10กำลัง9คูณด้วย4คูณ10กำลังลบ4คูณ2คูณ10กำลังลบ3เนาะแทนค่าไปเลยส่วนค่า r ก็คือ3คูณ3เหมือนเดิมเราจะตัดกันเนาะแล้วก็จะมีค่าได้เป็น8คูณ10กำลัง2นั่นก็คือ800นิวตันนั่นเองใส่หน่วยมันด้วย r นี่เสร็จแล้วมันจะคล้ายข้อเมื่อกี้เลย